สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะอ๋อค่ะท่านผู้ชมคำมา
ครับ
เบิ่งเนี่ยค่ะ ตกบ่ค่ะเสียงหึมๆอยู่ ลงเม็ดแล้วเทื่อนึงเนาะ
แม่น
ค่ะคำมาได้ถึงกันบ่เนาะค่ะ ปีนี้ฝนดีดีเนาะ
ครับ
ฝนดีค่ะ
ฝนตกดีครับผม
ค่ะ เอาคลิปนี้น้ำเชี่ยสิพาไปตามแนวทางเลขล่างอาจารย์สมชายเนาะ
แม่นครับ
ค่ะส่งมาให้ว่าลงไปเลยน้ำเชี่ยค่ะ
ลงไปก่อนเลยเนาะ
ลงไปก่อนค่ะงวดว่าหันหนาเสียดายเนาะเถ่า
ครับ โอ้ยหัวบ่หันไหมเพิ่นเพิ่นดึงมาเพิ่นให้หากับหกเนาะเพิ่นไปดึงหามาครับผม
ค่ะ ค่ะ
ตัวประกบเนี่ยจออยู่แล้วครับผม
แม่นอยู่
หลักสิบเพิ่นศูนย์กับแปดศูนย์ห้าห้าแปดเนาะถ้าเพิ่น
ค่ะ ลักหน่วยเพิ่นให้หากับหก
แม่นถ้าเพิ่นประกบหมดกับศูนย์หก
ค่ะ โอ้ยศูนย์หกตรงๆเลย
แปดหกเลยครับผม
เพิ่นไปเรียกเอาอันหาเนาะเถ่า
แม่น
แล้วก็มาสี่ศูนย์จักมาแตะไสอีก
ครับ
ค่ะ ให้หลักหน่วยมาหากับหกโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ตัวประกบเพิ่นมาเปลี่ยนใหม่เพิ่นให้ศูนย์กับแปดเหลือหยังล่ะบัดนี้ศูนย์หกตรงๆค่ะน่าเสียดายเนาะเอาเถ่าไปเอาเนี่ยนั่นน่ะค่ะไอ้บัวขาวสิเอาก่อนบัวขาวบัวขาวบัวขาวเอ้ยใหญ่เร็วเนาะ
แม่น โอ้กำลังดีเลยพี่น้อง
บ่มื้อเช้าข่อยเห็นอยู่มื้อเช้านี่ลมพัดมื้อหันแห้งๆหั่นน่ะจักสิแซ่บบ่บ่แซ่บดิพันธุ์นี่
หอม หอม อันนี้ยังไงเนี่ยเขียวบ่
จักแต่ว่าพ่อน้องพี่ว่า
โอ้โอ้ อันนี้พันธุ์มหาชนก
สมคักสมแน่พันธุ์นี่เฒ่า
พันธุ์มหาชนก
เนี่ย
ตัวนี้เขียวใหญ่
ค่ะ
ตัวนี้ไอ้เขียวเสวย
เอาค่ะท่านผู้ชมขอบคุณแนวทางอาจารย์สมชายเนาะ
ครับ
พรุ่งนี้เจอกันกับแม่ดวงเฮง เอฟ ซี เพิ่นว่าน้ำเชี่ยเพิ่นสิลงคลิปใดเลขตัวใดให้ลงทุกช็อตของพ่อดวงเฮง
อืมก็ติดเลย
แม่นอยู่ค่ะเป็นตาเอาของเพิ่นมาลงอยู่
โอ้เสียดายดีครับผม
เอาเท่าอัน
บ่บ่แม่นท่านนั่นนี่น้ำเสียเพิ่นซื้อตัวใดสิขอให้เพิ่นส่งมาให้นี่
มันเข้าแม่
เขาอีหลีครับผม
ก็เบิ่งรางวัลที่หนึ่งนะค่ะท่านผู้ชมแต้มเดียว
ครับ แต้มเดียว
ตัวเดียว
ศูนย์หกเพิ่นก็ได้เดิ
เออ
เพิ่นเพิ่นนั่นเพิ่นก็ไปซื้อเลขเลขหลานเพิ่น
มื้ออื่นมาเบิ่งแม่ดวงเฮงใส่พอดวงเฮงเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ แม่น
ค่ะ เอาขอบคุณอาจารย์สมชายไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม อาจารย์สมชายแม่มึงเนี่ย
เพิ่นบ่ประกบ
นี่แม่เฒ่า
หกแม่นนี่ ดึงหามาตัวเดียว
เบิ่งได้บ่นี่ อืม แม็กไว้แล้ว
ครับ
นี่ ห้ากับหกตัวประกบศูนย์กับแปด
กระสุนหกเต็มๆแล้วครับพี่น้อง
อืม เพราะว่าเพิ่นเอาว่างไว้ เอ่อ หลักหน่วยอันนี้
แม่น
อาจารย์สมชายเพิ่นคือว่าประกบหกศูนย์ศูนย์หกก็บ่รู้นะ
ครับสี่คู่เองเนาะทั้งหมดนะชุดเต็ม
อืม สี่คู่อีหลีเพิ่นเอานี่เพิ่นน่าจะเพิ่นก็มีอยู่แล้วศูนย์กับแปดนี่แหม
ครับเป็นศูนย์หากับแปดหาเนาะ
อืม
อีกอีกสองคู่ก็ต้องเป็นศูนย์หกแปดหกเท่านั้น
เบิ่งดูเถอะนี่บัดนี้นี่แทนที่เพิ่นจะเอานี่มาน่ะเพราะว่าเพิ่นมาเพิ่มตัวนี้นะ
ครับ
ห้าห้าห้าสามศูนย์สี่เบิ่งดูเถอะบ่เข้ากับเลขวิ่งเลยนี่
เอามา เบิ่งกันงวดนี้เลยครับผม
อืม นี่ค่ะท่านผู้ชม
นี่อันนี้คือกันครับพี่น้องเบิ่งอันนี้ในไหนที่เบิ่งท่านได้ประกบหมดเนาะ
อืม
ที่ เก้ากับห้านี่ เอา อาจารย์สมชายครับผมเพิ่นว่าเอาชุดนี้ไปลงก่อนครับผมให้พี่น้องซี่ไป หาเบิ่งลอตเตอรี่ไว้เด่นล่างเก้ากับห้า เน้นที่เก้าได้ครับผมขีดเส้นใต้ที่เก้า สองตัวล่างห้าเก้าสามเก้า และสองเก้าครับผมเน้น สามเก้า เน้นสามเก้าครับ
อืม
เด็กล่างได้ครับผมนี่
ว่าหันนี่พลัง
พลังเงินดีเสียตกทางนี่เนาะ ได้ศูนย์กับสี่
อืม
อาจารย์เพิ่นได้หากับหก เข่าครับผม
งวดนี้
งวดนี้ เสียตกทางได้หกกับสี่ อาจารย์ได้เก้ากับห้า แต่ว่ากับคือว่าครับผมเพิ่นอันนี้เพิ่นเป็นบนรางเนาะคนหนึ่งเป็นราง
อืม
ให้เบิ่งเป็น คร่าวๆไว้ก่อนครับเผื่อมากคือเก่าเผื่อพากันลงราง
เนาะ
ครับ
อาจารย์สมชายว่าลงไปก่อนต่องวดเดี๋ยวจะมาโค้งให้อีก
เนี่ย
ช่วงนี้ก็ มาแรงอันดับหนึ่งก็พอชลบุรีเนาะเห็น เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เนาะ
ครับ
ค่ะโอ้ยนี่ก็น่าเสียดายเนาะเฒ่า เพิ่นเข้าดีดีเลขวิ่ง เห็นบ่
เข้าตลอดเนาะ
อืมเลขวิ่งเพิ่นค่ะมึงแน่
สายวิ่งเอาไปพิจารณาเอาเด้อครับผมนี่
ค่ะ
สายด่วนเลขวิ่งนี่ สมชื่อเพิ่นอยู่เด้สายด่วนเลขวิ่ง
อืม
ครับ
เกือบเข้าต่องวดแล้วเนี่ย
สามเก้าก็เป็นคู่ทางไป
อืม
สามเก้า
นี่ค่ะท่านผู้ชม อาจารย์สมชาย เหมียวสิให้อีกบ่เหมียว
อีกคู่หนึ่งครับผม หกสอง แมวออกลูก
นี่ได้ซ่อนอาจารย์สมชายอยู่นี่
โอ้ปลายผ่าขนหนูเนาะ
อืม ตรงๆเลยบางเนี่ย
แม่น
น่าเสียดายเนาะโอ้ย เอาค่ะท่านผู้ชมอาจารย์สมชายเด้อค่ะ อาจารย์สมชาย อันนี้รอก่อนเด้อค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์ใต้คลิปเพิ่นถามมาอยู่ค่ะบางท่านเพิ่นก็ว่าอย่าเอามาลงมันมีหาตูมันหลายเกิน บางท่านเพิ่นก็อยากได้ค่ะ
แม่นเพิ่นจะเอาไปตัดดึงตัวส้นนำ
เออ ถ้ารับเลขดับก็รอก่อนเด้อค่ะเดี๋ยว ก็สิเป็นคิวต่อต่อไปพุ่นล่ะค่ะ
แม่น ตามเลขปูอารมณ์ดีก่อนครับผมเลขดับเพิ่น
อู้ดับบนเพิ่นอยู่เด้อกับล่าง
แม่น แม่นเดี๋ยวก็มาเชียร์ตาม
แต่ว่าบนนี่เพิ่นดับดีเด้อค่ะบน ดีดีก็ล่างอยู่
บน บนนั่นสูตรที่หนึ่งอะเนาะ
แม่นสูตรที่หนึ่ง
ครับ
ก็มาเชียร์ดับอ่า ของอันลงของปูอารมณ์ดี
แม่นก็มาเชียร์เป็นคนลงนะครับผมเลขดับ
ค่ะ
ทั้งบนทั้งล่าง
เอ่อเพิ่นทาเลขดับบนพอชลบุรี
อ๋อครับผมนี่เก่ามาเชียร์กับลงคือกัน
ค่ะ ก็มาเชียร์เป็นคนลงเนาะค่ะเลขดับบนส่วนล่างน้ำเชียร์ก็ตามพอมาเป็นปีแล้วค่ะดับบนนั่น
แม่น
พอเพิ่นอยากให้เก่ามาเชียร์ลง
ครับ
ค่ะ
ผลงานก็ ลงไปงวดว่างหันแล้วครับพี่น้องครับถือว่าผ่าน
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะอาจารย์สมชาย
อาจารย์สมชายครับผม
ค่ะ เลขบ่หลายคู บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ก็ต้องขอตีเพิ่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเพิ่นมีที่เด็ด
ค่ะ
อาจารย์สมชายให้กัน
แต่ว่าเท่า เอ่อ เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่า เลขลอกล่างผู้ใหญ่กทมมามื้อใด
เดี๋ยว ต้องรอก่อนนะครับผม
แม่น
แม่น โอ้คักอยู่เนาะ
รอก่อนแต่ว่าเพิ่นเน้นตรงเด้
เน้นตรงหกศูนย์
ก็มาเชียร์ลงเด้อค่ะ
ครับ
ก็มาเชียร์เป็นคนลงเลขลอกล่างเป็นสูตรของเพิ่นเพิ่นลอกเอาค่ะ
ครับ
ต้องบอก เอฟ ซี ว่าเป็นสูตรของอาจารย์เป็นเซียน
แม่น
เพิ่นก็ลอกไว้ ลอกใส่กองฉลากละ
ครับล่างอย่างเดียว
ค่ะ
วันนี้อาจจะต้องกลับน้ำแน่กันไว้น้ำ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ใจดีสามคู่เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดก่อนเด้อค่ะ
ครับ ที่ว่า
สองเก้าลัง
สองเก่าลาง
เอฟ ซี ย่านเฮาถิ่มถูกแล้วไม่ต้องถามหาบ่ถิ่มค่ะ
นั่นก็สองเก่าคือกัน
เพิ่นหัวขวนอยู่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าโอ้ยงวดว่าหันพา เอฟ ซี หลุดสองงวดแล้วแต่ว่างวดว่าหันนี่เพิ่นดันขึ้นบนเนาะค่ะ
ครับ
งวดเอ่อเพิ่นหลุดก็คืองวดสองศูนย์ ค่ะงวดว่าหันนี่ก็พ่อเห็นอยู่ แต่ว่ามันไปบน
ครับ
ค่ะบ่ได้ถิ่มค่ะเดี๋ยวเพิ่นก็มาค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็มา งงหยังน้อนั่นน่ะ ไปเบิ่งกันน่ะเฒ่าแม่นหยัง เห็นหยังน้อเทิงแข้งหัว ค่ะ ตอนนี้ยังตัวน้อยอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม พันธุ์หยังก็เฒ่าเนี่ย
โกลเด้น
โกลเด้นค่ะ
โกลเด้นดำ
โกลเด้นดำ
เฮ้ย
ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้พรุ่งนี้เจอกันเด้อค่ะ เอ่อ กับแม่ดวงเฮงอีกเนาะ
ครับ
ค่ะ แม่ดวงเฮงและหลักสิบบนแม่นๆค่ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาถ่ายคลิปหลังจากส่งผลงานตัวเลขให้เอฟ
ครับ
ซี ได้เบิ่งได้วิเคราะห์แล้ว น้ำเชียกับกองมาเชียขออนุญาตแฟนคลับทุกท่าน ขายครีมเด้อค่ะ
แม่น
สั่งเขามาได้ก็คือ
ครับแอดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ครับผม
ขายดีอันดับหนึ่งนะคะสามอย่างนี้ สบู่เซรั่มท่านา เซรั่มท่านา แล้วก็ปิดท้าย แป้งตลับค่ะขายดีอันดับหนึ่ง
ครับ
แป้งตลับนี่เบอร์สองขายดีมากค่ะท่านผู้ชม ต่อมากะเซรั่มตอนนี้เพราะว่าสบู่เพิ่นก็ว่าใส่ดี แต่ว่ามันบ่ได้หมดไวค่ะเพิ่นเอาไว้แต่ทาแตหนาเซรั่มนี่
ครับ
แล้วแต่ผู้บีบหลายเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ เซรั่มจะเป็นหัวปั๊มเด้อค่ะ หัวปั๊มคือจัง ครีมทาผิว
ครับ
ค่ะ หัวปั๊มครีมทาผิวกะ ใส่ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหอมค่ะ ส่วนมาก เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี เอื้อยอ้ายน้ำเชียเพิ่นจะใส่เซรั่ม
ชุด ชุดนี้น้ำเนาะ
ชุดนี้นี่นี่ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หลักร้อยเด้อค่ะ ชุดนี้หลักร้อยค่ะ ไม่แพงค่ะถักไล่มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกรอบไหมเถอะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ครับผม
ค่ะ
ครับจะขึ้นน้ำเชียร์ได้ครับพี่น้องครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์บ่แม่น
ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ได้ครับผม
ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าแพ้คัน หรือว่าผื่นแดงจั่งซี้แสบนี่ค่ะ ให้หยุดใส่เนาะ
ครับ
ถือว่าเราแพ้ค่ะ
แม่น
แพ้ค่ะ ให้ให้หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ คือสิรู้เนาะค่ะว่า ถ้าเราแสบเราคันแล้วก็ให้หยุดเด้อค่ะ
ครับ
ครีม ค่ะ น้ำเชียก็ทดลองโอ้ยหลายครั้งเนาะเฒ่า
แม่นลองทุกอย่างครับมา อ่าใช้กระจ้างกับนี่แหละครับผม
ค่ะ
ชุดนี้แหละ
ใสกระจ่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ก็ชะลอความเหี่ยวค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าจะให้ตึงเลยเนาะค่ะ เซรั่มค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผมลองเอาไปใส่ทดลองเบื้องก้อนก็ได้ครับผมครับ
ค่ะ แต่ว่าก็ดีใจขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะที่เพิ่น
ครับผม
กลับคืนมา
รอบสองรอบสามเนาะ
อืมรอบสามแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซรั่มทาหน้าค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นใช้ดี สบู่ก็ใช้ดีแต่ว่าเพิ่นแบบว่าเอ่อมันบ่ได้หมดง่าย
แม่น
ค่ะเอาทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ